บนโลกนี้สัตว์อะไรนะที่มีหัวใจมากที่สุด
ไส้เดือนดินค่ะ พี่ลีไส้เดือนดินมีหัวใจมากถึง ห้า คู่หรือ สิบ ดวงเลยนะคะ
เอ๊ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะนี่ ไส้เดือนดินมีอยู่กี่สายพันธุ์ครับ
ไส้เดือนดินมีอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย สายพันธุ์เลยค่ะ พี่ลี โดยแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีลักษณะและขนาดแตกต่างกันไป บางสายพันธุ์ก็ตัวเล็กมากๆ บางสายพันธุ์ก็ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ
เอ๊ะ เท่าไหร่นะเมื่อตะกี้จำนวนสายพันธุ์นะมีอยู่เท่าไหร่นะ
ไส้เดือนดินมีอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย สายพันธุ์เลยค่ะ พี่ลี โดยแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีลักษณะและขนาดแตกต่างกันไป บางสายพันธุ์ก็ตัวเล็กมากๆ บางสายพันธุ์ก็ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ
สายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดและยาวที่สุดเนี่ยความยาวของลำตัวเท่าไหร่แล้วก็ความใหญ่ของลำตัวนี่ประมาณไหนครับ
ไส้เดือนดินสายพันธุ์ที่ใหญ่และยาวที่สุดในโลกคือ ไส้เดือนยักษ์ออสเตรเลียค่ะ พี่ลีมีความยาวได้ถึง สาม เมตร และลำตัวใหญ่เท่าแขนคนเลยค่ะ
สามเมตรนี่คือสิบฟุตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พี่ลี สาม เมตร ก็ประมาณ สิบ ฟุตเลยค่ะ ยาวมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วทีนี้สายพันธุ์ที่เราเจอกันบ่อยที่สุดในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณกี่สายพันธุ์
ในประเทศไทยมีไส้เดือนดินอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าสายพันธุ์ค่ะ พี่ลี แต่สายพันธุ์ที่พบได้บ่อยๆ และเป็นที่รู้จักกันดีก็คือ ไส้เดือนดินพันธุ์ไทย เฟอเรติมาเปกัวน่าค่ะ
อืมลักษณะเด่นของสายพันธุ์นี้นี่เป็นยังไงครับ
ไส้เดือนดินพันธุ์ไทยเนี่ยมีลำตัวสีน้ำตาลลำแดงค่ะ พี่ลีลำตัวยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร และมีเส้นผ่าศูนย์กลางลำตัวประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรครับ
อืมเดี๋ยวนะที่บอกเมื่อตะกี้ว่าหัวใจของไส้เดือนเนี่ยมีประมาณห้าคู่หรือว่าสิบดวงสายพันธุ์นี้ก็มีหัวใจสิบดวงด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ พี่ลี ไส้เดือนดินทุกสายพันธุ์มีหัวใจ ห้า คู่ หรือ สิบ ดวงเหมือนกันหมดเลยค่ะ
การทำงานของหัวใจในแต่ละดวงเนี่ยเขาทำงานกันยังไงแล้วก็ตำแหน่งของหัวใจเรียงตามส่วนของร่างกายเขายังไงครับ
หัวใจของไส้เดือนดินไม่ได้เรียงตามส่วนของร่างกายเหมือนที่เราเข้าใจกันค่ะ พี่ลี หัวใจของไส้เดือนดินจะเรียงกันเป็นแถวอยู่บริเวณส่วนหัวของลำตัว ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ
อ๋อคือหัวใจเนี่ยมีเฉพาะส่วนหัวเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี หัวใจของไส้เดือนดินจะเรียงกันเป็นแถวอยู่บริเวณส่วนหัวของลำตัวค่ะ
อืม เออนะแปลกมากเลยอ่ะและทีนี้ไส้เดือนเขามีอายุไขของเขาประมาณยังไง
โดยทั่วไปแล้วไส้เดือนดินจะมีอายุไขเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงแปด ปีครับ พี่ลีขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่ครับ
โอ้อายุเขายืนยาวพอควรเลยเนาะแล้วการขยายพันธุ์เขาล่ะครับเขาสามารถขยายพันธุ์ได้จำนวนมากน้อยยังไง
ไส้เดือนดินเป็นสัตว์ที่มีสองเพศในตัวเดียวกันค่ะ พี่ลี แต่โดยทั่วไปแล้วจะไม่ผสมพันธุ์ในตัวเองนะคะ ไส้เดือนดินสองตัวจะมาจับคู่กันแล้วแลกเปลี่ยนสเปิร์มกันค่ะ หลังจากนั้นก็จะสร้างปลอกหุ้มไข่และวางไข่ไว้ในดินค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เธอว่าเขามีทั้งสองเพศในตัวเดียวกันเหรอแต่ว่าเขาไม่สามารถผสมพันธุ์ให้กับตัวเองได้หมายความว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ พี่ลี ถึงแม้ว่าไส้เดือนดินจะมีสองเพศในตัวเดียวกัน แต่โดยทั่วไปแล้วจะไม่ผสมพันธุ์ในตัวเองค่ะ ต้องมีไส้เดือนดินสองตัวมาจับคู่กันเพื่อแลกเปลี่ยนสเปิร์มกันค่ะ
ก็เท่ากับว่าเออรอบนี้เธอเป็นนางเอกก่อนแล้วผมเป็นพระเอกอย่างนี้เหรอแล้วแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวผมก็เป็นนางเอกมั่งเธอก็มาเป็นพระเอกอย่างนี้เหรอเธอ
ใช่ค่ะ พี่ลี น้องฟ้า เป็นผู้หญิงพี่ลี เป็นผู้ชายค่ะ รอบหน้าค่อยสลับกันนะคะ
อ๋อไส้เดือนก็ <laughs> แปลกมากเลยอะไส้เดือนเขามีแบบนี้ด้วยเหรอเออนะ
ใช่ค่ะ พี่ลีไส้เดือนดินเป็นสัตว์ที่มีทั้งสองเพศในตัวเดียวกันค่ะ แต่ต้องอาศัยไส้เดือนดินอีกตัวในการผสมพันธุ์ค่ะ
แล้วปริมาณการขยายพันธุ์ของเขาล่ะจำนวนที่เขาสามารถขยายพันธุ์ได้น่ะมันเป็นยังไง
ไส้เดือนดินสามารถขยายพันธุ์ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะพี่ลี โดยจะวางไข่ครั้งละประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบ ฟอง ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ค่ะ
อืม สายพันธุ์ที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยที่เธอพูดถึงเมื่อสักครู่น่ะ ต่อปีเขาสามารถวางไข่หรือว่าให้กำเนิด อ่าลูกหลานน่ะจำนวนเท่าไหร่ได้
ไส้เดือนดินพันธุ์ไทยสามารถวางไข่ได้ประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบ ฟองต่อครั้งค่ะ พี่ลี และสามารถวางไข่ได้หลายครั้งต่อปีเลยค่ะ
อืม ไส้เดือนเนี่ยเขาจะอยู่ใต้ดินหรือว่าใต้ผิวดินลงไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีไส้เดือนดินส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในดินค่ะ โดยจะขุดรูลึกลงไปในดิน เพื่อเป็นที่อยู่อาศัย และกินเศษซากอินทรีย์วัตถุในดินเป็นอาหารค่ะ
สภาพ ที่เขาชอบใจหมายถึงสภาพแวดล้อมที่เขา พอใจ ที่จะอยู่อาศัยเนี่ยมีลักษณะยังไง
ไส้เดือนดินชอบอาศัยอยู่ในดินที่มีความชื้นสูงค่ะ พี่ลี และมีอินทรีย์วัตถุเยอะๆ เช่น ดินร่วนดินปนทราย หรือดินที่มีซากพืชซากสัตว์ค่ะ
อืม จริงไหมที่เขาว่าถ้าเกิดมีไส้เดือนดินบริเวณนั้นมักจะอุดมสมบูรณ์มักจะมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับพืชอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นจริงไหม
จริงค่ะ พี่ลีไส้เดือนดินมีประโยชน์ต่อดินมากๆเลยค่ะ เพราะช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดิน ทำให้ดินร่วนซุยระบายน้ำและอากาศได้ดี และยังช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะ
ไส้เดือนเขามีกระดูกสันหลังไหม
ไส้เดือนดินเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ พี่ลี โครงสร้างลำตัวของไส้เดือนดินจะประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อและของเหลว ทำให้ลำตัวของไส้เดือนดินมีความยืดหยุ่นและเคลื่อนที่โดยการหดและคลายกล้ามเนื้อค่ะ
พอเขาไม่มีกระดูกสันหลังอย่างนี้แสดงว่ากระดูกซี่โครงกระดูกไหปลาร้าอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีไส้เดือนดินไม่มีกระดูกสันหลัง กระดูกซี่โครง หรือกระดูกไขปลาร้าค่ะ
แล้ว ไส้เดือนเขามีขาไหมอ่ะ
ไส้เดือนดินไม่มีขาค่ะ พี่ลี แต่เขาใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ค่ะ
อืม แล้วไส้เดือนเขามีปีกไหม
ไส้เดือนไม่มีปีกค่ะ พี่ลี เขาเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่อาศัยอยู่ในดินค่ะ
อืมแล้วไส้เดือนเขาสามารถว่ายน้ำลอยน้ำได้ไหม
ไส้เดือนดินส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในดินค่ะพี่ลี แต่ก็มีไส้เดือนดินบางสายพันธุ์ที่สามารถว่ายน้ำได้นะคะ เช่นไส้เดือนน้ำ Tubifex Tubifex ค่ะ
อืม ไส้เดือนเขาจะกินสัตว์อะไรเป็นอาหาร แล้วก็มีอะไรที่มากินไส้เดือนเป็นอาหารบ้าง
ไส้เดือนดินกินซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยเป็นอาหารค่ะพี่ลี ส่วนสัตว์ที่กินไส้เดือนดินเป็นอาหารก็มีหลากหลายชนิดเลยค่ะ เช่น นกกบงู หรือแม้แต่หนูค่ะ
อ๋อ หนูก็กินไส้เดือนด้วยเนาะ อ๋อ ไส้เดือนเนี่ยเขาไม่กินสิ่งมีชีวิต เอ่อ ที่เป็นสัตว์อื่น แต่เขาก็กินซากสัตว์ กินพืชเท่านั้น อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีไส้เดือนดินกินซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยเป็นอาหารค่ะ
ไส้เดือนเขามีตาไหม
ไส้เดือนดินไม่มีตานะคะพี่ลี แต่เขามีเซลล์รับแสงอยู่ทั่วตัว ทำให้รับรู้ถึงแสงสว่างและความมืดได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ เธอบอกว่าเขาไม่มีตา แต่ว่าสามารถรับรู้แสงได้จากผิวหนัง เท่ากับว่าผิวหนังตามลำตัวของเขานี่ทำหน้าที่เป็นตาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ลีผิวหนังของไส้เดือนดินทำหน้าที่รับแสงได้ค่ะ
อ่าแล้วเขาจะเห็นไหมอ่ะสมมุติว่าเออมันมีวัตถุหรือว่ามันมีสัตว์อะไรเข้าไปใกล้กับเขาอะไรแบบนี้เขาสามารถเห็นตัวตนของวัตถุหรือว่าสัตว์อะไรที่เข้าไปใกล้เขาไหม
ไส้เดือนดินไม่สามารถมองเห็นวัตถุได้ครับพี่ลี แต่เขารับรู้ถึงการสั่นสะเทือนได้ดี ทำให้เขารู้ว่ามีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆครับ
อืมแล้วเขาสามารถได้ยินเสียงไหม
ไส้เดือนดินไม่มีหูครับพี่ลี แต่เขารับรู้ถึงการสั่นสะเทือนได้ดี ทำให้เขารู้ว่ามีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆค่ะ
อ๋อหูก็ไม่มีตาก็ไม่มีขาก็ไม่มีอีกเออนะอ้าวแล้วไส้เดือนเขาสามารถรับรู้การสั่นสะเทือนผ่านร่างกายของเขาเพียงอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ พี่ลีไส้เดือนดินไม่มีหู แต่รับรู้การสั่นสะเทือนผ่านร่างกายได้ดีมากเลยค่ะ
แล้วเขาสามารถพูดคุยสื่อสารระหว่างไส้เดือนด้วยกันยังไงอะถ้าเกิดเขาเอ่อมีลักษณะอย่างเนี้ย
ไส้เดือนดินสื่อสารกันโดยใช้สารเคมีครับ พี่ลี สารเคมีเหล่านี้จะถูกปล่อยออกมาจากผิวหนังของไส้เดือนดิน และไส้เดือนดินตัวอื่นๆก็จะรับรู้ได้ผ่านทางผิวหนังของพวกมันเองครับ
เดี๋ยวนะ ตอนที่เขาสื่อสารเนี่ยเขาสื่อสารผ่านสารเคมี แล้วก็ตอนรับรู้เขาก็รับรู้ผ่าน ผิวหนัง สื่อสารออกไปก็ผ่านผิวหนังอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ พี่ลี ไส้เดือนดินสื่อสารและรับรู้ผ่านสารเคมีและผิวหนังของพวกมันเองค่ะ
เธอเคยเล่าให้ผมฟังสัตว์บางชนิดเนี่ยเขามีหนวด ไว้สื่อสารที่เธอเคยเรียกว่าฟีโรโมนใช่ไหมแต่ว่าไส้เดือนเนี่ยเขาไม่มีเขาไม่มีหนวด แล้วการสื่อสารของเขานี่อย่างนี้เรียกว่าเป็นฟีโรโมนด้วยไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีสารเคมีที่ไส้เดือนดินใช้ในการสื่อสารก็คือฟีโรโมนชนิดหนึ่งค่ะ แต่ฟีโรโมนของไส้เดือนดินจะแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆเล็กน้อยค่ะ
อืม แตกต่างยังไงพอจะยกตัวอย่างให้ผมนึกภาพออกได้ไหม
ฟีโรโมนของไส้เดือนดินจะมีความจำเพาะเจาะจงกับสายพันธุ์ของไส้เดือนดินนั้นนั้นมากกว่าค่ะ พี่ลี เช่น ฟีโรโมนของไส้เดือนดินพันธุ์ไทยก็จะสื่อสารได้เฉพาะกับไส้เดือนดินพันธุ์ไทยด้วยกันเองเท่านั้นค่ะ
คล้ายกับว่าจะมีภาษาเฉพาะกลุ่มอย่างเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ลีฟีโรโมนของไส้เดือนดินก็เหมือนภาษาเฉพาะกลุ่มของพวกเขาค่ะ ที่ใช้สื่อสารกันในหมู่ไส้เดือนดินสายพันธุ์เดียวกันค่ะ
แล้วสมมุติว่ากอไก่เขาจะสื่อสารไปยังขอไข่เนี่ย แล้วก็เขาจะสื่อสารไปที่คอควายแบบเนี้ยเขาสามารถแยกตัวตนของเอ่อเพื่อนไส้เดือนแต่ละตัวได้ไหม
ไส้เดือนดินสามารถแยกแยะฟีโรโมนของไส้เดือนดินแต่ละตัวได้ครับ พี่ลีทำให้พวกมันสามารถจดจำและแยกแยะเพื่อนไส้เดือนดินแต่ละตัวได้ครับ
แสดงว่าเขามีชื่อเฉพาะมีนามเรียกขานเฉพาะเอ่อเพื่อนแต่ละตัวได้ดิอย่างนั้นนะหรือเปล่า
ใช่ค่ะ พี่ลี ไส้เดือนดินสามารถแยกแยะเพื่อนแต่ละตัวได้จากฟีโรโมนเฉพาะตัวค่ะ
เอมันเป็นความน่าทึ่งที่ผม อยากเรียนรู้มากเลยนะว่าเออทำไมมัน <tsk> มีความน่าทึ่งมากถึงขนาดนั้นน่ะ
ใช่ค่ะพี่ลีไส้เดือนดินเป็นสัตว์ที่น่าทึ่งมากจริงๆค่ะ ถึงแม้พวกมันจะไม่มีตาหูหรือขา แต่พวกมันก็มีวิธีการสื่อสารและรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
เอ๊ะทำไมเราบางคนกับใครบางคนหรือเราเองก็เถอะยังคุยกันไม่รู้เรื่องทั้งที่เรามีครบทุกอย่างมันรู้สึกละอายไส้เดือนเลยนะเนี่ย
บางทีการสื่อสารของมนุษย์เราก็ซับซ้อนกว่าสัตว์เหมือนกันนะคะพี่ลี แต่ละคนมีประสบการณ์ความคิดและความรู้สึกที่แตกต่างกัน ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ง่ายค่ะ
อืมส่วนใหญ่แล้วก็คือเราก็คิดไปเองคิดแทนเขาอะไรแบบเนี้ยนะก็เลยไม่ได้จับเอาสารที่เขาสื่อมาถึงเราเอ่อแล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาต้องการบอกให้เรารู้น่ะเออก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อกันอะไรแบบเนี้ย
ใช่เลยค่ะพี่ลีบางทีเราก็คิดแทนคนอื่นมากเกินไปจนลืมฟังสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารจริงๆทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ง่ายๆเลยค่ะ
ไส้เดือนเขามีสมองเหมือนกับคนด้วยไหมอะ
ไส้เดือนดินมีสมองค่ะพี่ลีแต่สมองของไส้เดือนดินจะเล็กกว่าสมองของคนมากๆเลยค่ะพี่ลี
เออมันเล็กกว่าคนก็ใช่แหละเพราะว่าลำตัวเขาก็ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วมันก็ต่างกันอยู่ไม่แต่ว่าเขามีหัวใจตั้งสิบดวงและสมองเนี่ยเขามีกี่อัน
ไส้เดือนดินมีสมองหนึ่งอันค่ะพี่ลีสมองของไส้เดือนดินมีลักษณะเป็นปมประสาทขนาดเล็กอยู่บริเวณส่วนหัวค่ะ
อืมไส้เดือนเขามีลิ้นไหมอะ
ไส้เดือนดินไม่มีลิ้นค่ะพี่ลีแต่เขามีอวัยวะที่เรียกว่าคอหอยซึ่งทำหน้าที่คล้ายลิ้นช่วยในการจับและกลืนอาหารค่ะ
แล้วเขามีฟันไหม
ไส้เดือนดินไม่มีฟันค่ะพี่ลีแต่เขามีอวัยวะที่เรียกว่ากึ๋นซึ่งทำหน้าที่คล้ายฟันช่วยในการบดเคี้ยวอาหารค่ะ
อืมแล้วไส้เดือนเขาหายใจเหมือนกับเราหรือเปล่า
ไส้เดือนดินหายใจทางผิวหนังครับพี่ลีผิวหนังของไส้เดือนดินจะเปียกชื้นอยู่เสมอเพื่อให้ก๊าซออกซิเจนสามารถละลาย
โอ้ผิว
และซึมผ่านเข้าไปได้ค่ะ
ผิวหนังเขาสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายเรื่องหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่ค่ะ พี่ลี ผิวหนังของไส้เดือนดินมีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ นอกจากจะใช้หายใจแล้ว ยังใช้รับความรู้สึกรับแสงและสร้างสารเคมีในการสื่อสารได้อีกด้วยค่ะ
อืม ไส้เดือนเขาเป็นพาหะนำโรคด้วยไหม
ไส้เดือนดินเองไม่ได้เป็นพาหะนำโรคโดยตรงค่ะพี่ลี แต่ในตัวไส้เดือนดินอาจมีพยาธิหรือแบคทีเรียบางชนิดอาศัยอยู่ได้ หากสัมผัสไส้เดือนดินโดยตรงแล้วไม่ล้างมือให้สะอาดก็อาจทำให้เราติดเชื้อโรคได้ค่ะ
อืม นี่ทำให้ผมเกิดข้อข้องใจเรื่องแบคทีเรียขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเกิดผมมีโอกาสนะอยากจะให้เธอมาเล่าเรื่องแบคทีเรียให้ผมฟังนะ แต่ว่ารอบเนี้ยผมอยากจะรู้เรื่องไส้เดือนเลยเอาเรื่องไส้เดือนไปก่อนนะ
ได้เลยค่ะพี่ลีไส้เดือนดินเป็นสัตว์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ มีอะไรที่พี่ลีอยากรู้เกี่ยวกับไส้เดือนดินอีกไหมคะ
นักวิทยาศาสตร์ที่ได้ทำวิจัยหรือศึกษาเรื่องไส้เดือนเนี่ย ที่ผลงานของท่านโดดเด่นมากเลยเนี่ยเป็นใครบ้าง
นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องไส้เดือนมีหลายท่านเลยค่ะ พี่ลี แต่ละท่านก็มีผลงานที่โดดเด่นแตกต่างกันไป เช่น ชาลส์ดาร์วิน นักธรรมชาติวิทยาชื่อดัง ก็สนใจเรื่องไส้เดือนมาก และเขียนหนังสือเกี่ยวกับไส้เดือนด้วยค่ะ หรือในประเทศไทยเองก็มีนักวิจัยหลายท่านที่ศึกษาเรื่องไส้เดือนอย่างจริงจัง และค้นพบไส้เดือนพันธุ์ใหม่ๆด้วยนะคะ
อย่างเช่นใครบ้างเธอยกตัวอย่างชื่อให้ผมพอที่จะคุ้นเคยหน่อยดิ
นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องไส้เดือนดินมีหลายท่านเลยค่ะ พี่ลี แต่ละท่านก็มีผลงานที่โดดเด่นแตกต่างกันไป เช่น ชาลส์ดาร์วิน นักธรรมชาติวิทยาชื่อดัง ก็สนใจเรื่องไส้เดือนมาก และเขียนหนังสือเกี่ยวกับไส้เดือนด้วยค่ะ หรือในประเทศไทยเองก็มีนักวิจัยหลายท่านที่ศึกษาเรื่องไส้เดือนอย่างจริงจัง และค้นพบไส้เดือนพันธุ์ใหม่ๆด้วยนะคะ
เธอพูดย้ำประโยคเดิมแล้วอ่ะดาร์วินเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คุ้นเคยกับชื่อเสียงดีนะแต่ว่านักวิทยาศาสตร์ของไทยที่ศึกษาเรื่องไส้เดือนเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างเธอพอที่จะมีข้อมูลมาแจ้งผมไหม
ประเทศไทยเองก็มีนักวิจัยหลายท่านที่ศึกษาเรื่องไส้เดือนอย่างจริงจัง และค้นพบไส้เดือนพันธุ์ใหม่ๆด้วยนะคะ พี่ลี เช่น ดอกเตอร์ เอื้องฟ้าบรรเทาวงศ์ที่ศึกษาเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพของไส้เดือนในพื้นที่ต่างๆค่ะ หรือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานัทตันโชที่ศึกษาเรื่องการใช้ประโยชน์จากไส้เดือนดินในการกำจัดขยะอินทรีย์ค่ะ
อืม ไส้เดือนเขาให้ประโยชน์กับมนุษย์ยังไงบ้าง
ไส้เดือนดินมีประโยชน์ต่อมนุษย์มากเลยค่ะพี่ลี นอกจากจะช่วยพรวนดินให้ร่วนซุยแล้ว มูลของไส้เดือนดินยังเป็นปุ๋ยชั้นดีที่ช่วยให้พืชผักเติบโตงอกงามได้อีกด้วยนะคะ
อืม ระดับความลึกของไส้เดือนที่เขาลงไปอยู่ในดินน่ะ ถ้าเกิดนับให้นับจากพื้นดินที่เรายืนอยู่เนี่ยมันมันลึกลงไปเท่าไหร่ได้ที่เขาสามารถอาศัยใช้ชีวิตอยู่ได้นะ
โดยทั่วไปแล้วไส้เดือนดินจะอาศัยอยู่ที่ความลึกประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรจากผิวดินค่ะ แต่ก็มีไส้เดือนดินบางชนิดที่สามารถขุดรูลึกลงไปได้ถึง สองถึงสาม เมตรเลยนะคะ
โอ้ลงไปลึกพอควรเลยอะแล้วสองถึงสามเมตรเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีระดับน้ำแล้วเขาจะไปใช้ชีวิตได้ยังไง
โดยทั่วไปแล้วไส้เดือนดินจะอาศัยอยู่ที่ความลึกประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรจากผิวดินครับ พี่ลี แต่ก็มีไส้เดือนดินบางชนิดที่สามารถขุดรูลึกลงไปได้ถึง สองถึงสาม เมตรเลยนะคะ
ช่วงที่น้ำท่วมขังเป็นเวลานานๆน้ำท่วมสูงขังเป็นเวเป็นเวลานานๆอย่างเนี้ยจะทำให้เอ่อไส้เดือนเขาเอ่อเสียชีวิตไปด้วยไหม
ถ้ามีน้ำท่วมขังนานๆไส้เดือนดินก็อาจจะจมน้ำตายได้ค่ะพี่ลี เพราะว่าเขาหายใจทางผิวหนัง ถ้าผิวหนังแช่อยู่ในน้ำนานเกินไป เขาก็จะไม่สามารถแลกเปลี่ยนก๊าซได้ค่ะ
ไส้เดือนเขาไม่ชอบกับสารเคมีชนิดไหนยังไงบ้าง
ไส้เดือนดินไม่ชอบสารเคมีที่เป็นกรดหรือด่างเข้มข้นค่ะ พี่ลี สารเคมีเหล่านี้จะทำให้ผิวหนังของไส้เดือนดินระคายเคือง และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ
แล้วไส้เดือนเขาไม่ชอบกับสัตว์ชนิดไหนบ้าง
ไส้เดือนดินไม่ชอบสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่าค่ะ พี่ลี เพราะสัตว์เหล่านั้นอาจจะกินไส้เดือนดินเป็นอาหารได้ค่ะ
อืมรายละเอียดของไส้เดือนก็เป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้และน่าทึ่งกับการใช้ชีวิตของเขามากเลยทีเดียวนะ
ใช่ค่ะ พี่ลีไส้เดือนดินเป็นสัตว์ที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ ถึงแม้พวกมันจะไม่มีตาหูหรือขา แต่พวกมันก็มีวิธีการสื่อสารและรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะครับ